สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พีพีชาวะ ครับผม รู้ได้ว่าเพิ่งตื่น แต่ผมน่าจะเพิ่งตื่นจริงแหละ โอ้ ได้หมด สวัสดีทุกคนนะครับผม พี่บุญ อยู่ไซก็ โอ้ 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 สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีรอบที่10แล้ว ครับวันนี้ก็ จะมาอธิบายเรื่องเมื่อวานเนาะที่โดนแฮกไปก็ คือตอนแรกอ่ะผมจะ ยืนยัน verify IG แล้วคราวนี้แบบ เขามาหลอกผมให้ส่งอีเมลไปให้เขาแล้วเปลี่ยนเป็นอีเมลเขา แล้วคราวนี้ก็ ไปเลยครับผม ใช่ คุณอรน จะร้องไห้ เมื่อคืนนี้แบบ เครียดแบบเครียดมากครับผมแต่ว่า ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้หายเครียดแล้ว ใช่ตอนนี้คือ IG account ของผมอะไปขึ้นอยู่ประเทศตุรกีแล้วอะ ตอนที่ดูเมื่อวานมั้ง ไปขึ้นอยู่ประเทศตุรกีแล้ว ใช่ <laughs> คลีนในนี้ คุย อ๋อเมื่อคืนคุยกับตี้ถึงตีหนึ่งตีสองพี่ตี้ เมื่อวานผมก็คุยพี่ปาตี้ถึงมันตีสามตีสี่ นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนบอกเลยว่าแบบ เมื่อคืนคือแบบ เครียดแบบจนไม่รู้จะพูดยังไงแบบ เครียดมาก ใช่ ไหนไหนแกล้งกดขอ กดตรงไหน เออ พี่บุญอยู่ตรงไหนอะ พี่บุญมันไม่ขึ้นพี่อะ มันอยู่ไหน พี่บุญกดออกไปแล้วก็กดเข้ามาใหม่ได้ไหม คือตรงนี้มันไม่ขึ้นอ่ะมันหายไปเลย เอาใหม่ครับฮัลโหล เอาใหม่ครับตะกี้หลุดไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เรียกพี่บุญเข้ามาให้หน่อย ตะกี้เห็นแล้วแต่ว่า มันกด ไม่ได้ครับ พี่บุญ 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 ตอบ พี่บุญ เออ ใจหายใจคว่ำหมด จริงเมื่อคืนคือแบบขอโทษครับคุณอารมณ์ เออกดไม่ได้อันเนี้ยได้ละ นพณัฐกันทชัย กำลังรอบุญ
ชวะ
สวัสดี เพิ่งตื่นเลย
ใช่เพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยแบบโอ้เหนื่อย
โอ้ย
แต่งได้
อย่าเรียกเปรมสเปซนะตอนนี้เรียกว่า
พี่พีชวะ
พี่ชาวา พี่ชาวา คุณอโรนบอกว่ารำคาญเว้ย
เป็นบ้าบอกแล้ววันเดียว100,000
โอ้ ไม่ถึงหรอกพี่แค่ จริงๆตอนนี้ก็คือแบบ แค่คนรู้ว่าแบบผมสมัครไอจีใหม่ก็โอเคแล้ว จริง
นี่เพิ่งผ่านไป2 ชั่วโมงเองเหรอ
ๆเพิ่งผ่านไป2 ชั่วโมง
50,000แล้วเนี่ยอู้
สาม ขอบคุณทุกคน เมื่อคืนนี้คือ เป็นเครียด แบบ เอาจริงนะเมื่อคืนเครียดจนปวดหัวแบบ จนเกร็งหัวไปทั้งหัวเมื่อคืน จริง แล้วพี่บุญก็ทักมาตอนตี 5นอนยังนอนยัง
นะครับ <laughs> จริง
พี่บุญทักมาตอนตี 5คงตอบมั้ง นอนยังนอนยัง
เอา แล้วนอนก็นอนได้ไม่ใช่เหรอนอนได้อยู่ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่แล้วเขาได้นอน
เปล่าสบายแหละ
วันนี้คือประเด็นคือจะมาเปิดแถลงการณ์ ว่า เกิดอะไรขึ้น เมื่อวาน แล้วก็
ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะต้อง จับ เข่าคุย
โอ้ยปวดหัว แล้วไม่ไปช่วยเขาเล่นแท็กเหรอฮะ
เล่นแล้วเข้าไปวันนี้คือเป็นวันที่เล่นทวิตบ่อยมากแบบ
เพราะไอจีมันไม่มีให้เล่นไง
เข้าไปอ่าน วันนี้คือไม่ได้เล่นไอจีเลยเพิ่งมาสมัครตอนเย็น ก็คือเล่นแต่ทวิตเอะอะก็คือเข้าทวิตเตอร์
ดูคนดูต้อง13,000
จากพี่ทั้งนั้นแหละ
ไม่เหอะแค่ของเปรมเข้ามาตอนแรกก็8,000แล้ว
โอ้ไม่ถึงนี่ตะกี้ไม่ถึง
เลิกงอแง
ดู
ชอบแหละเดี๋ยวซื้อไปให้ใส่เพิ่ม
ใส่แล้วมันแบวแบวกรุบ ไป แต่ว่านี่มันแบบคางผมใหญ่ไป ต้อง
เปล่าหัวใหญ่
ดึงขึ้นมา โอ้
เดี๋ยวหาอะไรมาเล่นบ้างดีกว่า
เอาไม่มีอะดี
เฮ้ยมี
เอา
ล่ะ
เอาขิงเหรอ
ขิงขิงขิงขอขิงหน่อย
ขิงเหรอ
ว้าว ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวว่ะ
ไหนใส่แล้วมันเป็นไงอะ
เดี๋ยวล่ะ
เอ้ยแต่จริงๆผมก็มีนะเขี้ยวกุด
เฮ้ยหยิบถุงผิดไปเปล่า
ไม่ผมมีสีขาว
อ๋อใช่เป็นเพิงนี่เอ้ยเพิงนวล นี่ตลาด
เดี๋ยวลองใส่ดู โอ้โอ้ เอ้ย
ก็คือใส่ปุ๊บหน้าอ้วนปั๊บ
ไม่ เราจะมีวิธีใส่ ไม่หุ่นกลมอย่างนั้นนะ
<laughs>
อะไรวะอยากได้สีดำอะอยากแบด
โคตร ว้าย อ๋ออ้วนไม่ต่างกันหรอก
ไม่เดี๋ยวเราจัดดีๆ
ก็คือมองไม่เห็นผมบังหน้า
อย่าบัง อึ๊บ
เอ้ยหาที่ตั้งกล้องไม่ได้แป๊บนึง
อันนี้คือมีคนให้มามีพี่ๆให้มา น่าจะเอามาให้ผมกับพี่บุญ เผอิญเหมือนกันบังเอิญนี่แหละ ครับเพลิน ทำไมพี่บุญใส่แล้วดูดีวะทำไมผมใส่แล้วเป็น
<laughs>
เอาไหม
ก็ดูดี
มันแปลกๆไซส์มันเล็กกว่าปะ
มาเออใช่เหมือนไซส์เล็กกว่า ก็เล็กกันเนาะ
เออ
โอ้
พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ โอ
เหม็นเหม็นเหม็น
้ ไม่มี โอ้ถ้าไปถึงนั่นก็คือเวอร์เกิน พ่นไฟพ่นไฟ เมื่อคืนคือพ่นออกหูทั้งปากทั้งหู ออกตาออกจมูก
หัวร้อนไม่ไหวเมื่อคืน
จริง
ทำไมมันเป็นมันต้องเป็นผ้าคลุม เอ้ามันได้แค่นี้
หัวผมใหญ่อะ
ใช่ไงหัวใหญ่ โอ้
โอ้
ไปปะพอดีสักที
พี่คุยกับคนดูเลยดิ
รับหนึ่งชวนคุยไปก่อน ขอตั้งกล้องก่อน
เขาบอกว่าอากาศอากาศ
อากาศที่มองไม่เห็น
เปล่านะครับผมแค่แบบ สนทนาพี่บุญเฉย
โอ้ กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยพี่
ไปกิน
เนี่ยเราจะสั่งแก๊ปมากิน
ดีมาก
ต้องพกไว้เวลาไปออกงานอะ เวลานอน
อืม
แต่จริงผ้าคือนิ่มนิ่มแบบ
เออใช่แต่ผ้าดีมากเลย
นิ่มมาก
เร็วคุยกับพี่ๆเขาหน่อย
สวัสดีครับพี่พี่จ๋า
พี่ๆจ๋า
ไอจีใหม่ผมชื่อว่า พี่พี่ชาวะ ต้องออกเสียงให้ถูกเลยนะต้องแบบกระดกลิ้นพี่พี่ชาวะ พี่พี่ชาวะ
เออของเออ
คิวกูด
แล้วก็
พี่บุญไม่แกะป้ายเหรอ
ฮะ ไม่
บนหัวพี่ <laughs> แกะออก มันเดือ
เออ ตลาด เอ๊ะ ก็คือร้อนแอร์ก็คือพัง
แอร์ไม่หายพังเหรอพี่
ยังเมื่อคืนคือน้ำไหลเป็นแบบในน้ำตกอ่ะ
เนี่ยระวังเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับซื้อไปให้
ใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยวพี่ๆเขาซื้อไปให้ ก็คือเหมาหมด ยินดีต้อนรับสู่พี่ชาวาเวิลด์
ๆนี่ไฟส้มดูดีกว่า
อะไร ไฟส้มอะไรพี่
เปล่า
อ่านเมนซุ่มเฮาแน่
<laughs>
อ่านเมมซุ่มเฮาอ่านเมนซุ่มเฮาแน่
ซุ่มเฮา
ซุ่มเฮานี่
นี่มันไม่ใช่ปะ นี่มันของตายปะนี่
นี่ นี่ ซุ่มเฮานี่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 อันนี้ นี่
แมน
บอ
บอแมนนะ เครื่องจริงอยู่อะเปรมเยอะจนแบบติดภาษาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยพูดผิดพูดถูกไปหมดอะ
ผมเอาอีสานไปรวมกับใต้บางทีก็หลุดเหนือมา
โอ้ พี่บุญสวยจังเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เป็นบุญครับผมถึงพี่บุญได้ตัวมังกรสีดำแต่ว่า บอกตามตรงว่า เปรมบุญ
ว่า อืม
โอ้หัวยุ่งมาก
เพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่เด็กผมยังเปียกอยู่เลย
แน่นอน
อะไร แล้วไปกินข้าวอีกทีกี่โมงเนี่ยนี่4 ทุ่มแล้วนะ
ชิวผมอะอด ใช้วิธี ลด น้ำหนักโดยการ ไม่กินมื้อกลางวันแล้วก็กินมื้อเย็นมื้อเดียว
ให้พูดใหม่
ดูแก้มแล้วกัน เฮ้ยยืดได้
<laughs> แก้มอย่างย้วย คุยกับเขาหน่อยแล้วคุยกับเขาหน่อย
สวัสดีครับทุกคน ไอเปรมเฮ็ดหยังอยู่ ก็ตอนนี้มาเปิดแถลงการต่อไปก็คือจะสั่งข้าวกินครับผม แวะมาเยี่ยมเยียนพีพีชาวา
ไม่มีนะแก๊งสเปซนะแก๊งชาวา
ก็คือแก๊สเปซตอนนี้กลายเป็นเด็กอาหรับไปหมดแล้ว ภาษาอาหรับมาเต็มเลย จริง ก็คือหายไปแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ตุรกีแมน
ตุรกีอาหรับแมน ต้องอาหรับแมน คนอุบลครับผม ถึงว่าทำไมเปรมผอม มีคนบอก
ไม่จริงไม่จริง ก็เป็นผอม ถ้าผอมมาต้องพี่
ผอมครับผม
ไม่
พี่บุญน่ะผอมแต่ไหนแต่ไรแล้ว ต้องมีคนทักพี่ว่าพี่บุญอ้วนขึ้นถึงจะดี
มันอ้วนออกหน้า
มันไม่อ้วนออกหน้าพี่เชื่อผม
มันอ้วนออกหน้าเคยให้ดูรูป
จริง จริงๆเนี่ยผมเป็นคนมอง เป็นคนภายนอกผมรู้ว่าแบบ
มอง
ทำไมถึงเป็นพีพีชาว่า ก็เป็นการรำลึกถึง เปรมสเปซครับผม P ตัวแรกคือเปรม P ตัวที่สองคือเปซนั่นแหละ แต่ตัด S ออกแค่นั้นแหละ ก็เป็นเปรมเปซ แล้วก็
ชวลิต
ชาวลิตก็คือนามสกุลผมครับ นามสกุลผมจริงๆก็คือ ชวลิตรูจีวงศ์แต่ว่าเปลี่ยนเป็นชาวาเฉยๆไม่งั้นมันจะยาวเกินไป เอา เป็นไร เอาเหวอ
ง่วงอีกแล้ว นอนน้อย ไอ้เปรมแก้มเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ มันเป็นแค่มุมครับ
ไม่จริง ตับ
ไม่มันเป็นแค่มุม สมมติแบบ เอาหมวกออกเลยก็แก้มหายแล้วอุ้ยแต่ผมพังมากเลย จริงๆคือมังกรนี่คือไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่ามีพี่ให้มา แล้วคือมันวางอยู่ข้างตัวผมพอดี แล้วพี่บุญก็เอาตะกี้ผมใส่สตรอเบอรี่ พี่บุญก็เอามาโชว์แล้วผมอ่ะ มีมังกรสีขาว
ได้
ข้างๆพอดี Yes
ไปกินข้าวได้ละไปกินดึกๆกับท้องอืดเอง
ได้ครับ ก็เดี๋ยว ลาก่อน ก็วันนี้ก็คือ
ล่ะ
แวะมาเจิม ไอจีใหม่ แล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้ว่า <laughs> นี่ไอจีผม
<laughs>
ครับผม แล้วก็ ขอบคุณทุกคนเนอะที่แบบ ช่วยกัน อะไรอะไรไม่ได้ขอบคุณพี่ ขอบคุณทุกคน
ยอดไปแล้ววะ
<laughs> ไม่ก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่แบบให้กำลังใจ จริงเมื่อคืนนี้คือเครียดมาก แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ กลับมาเป็น เปรมคนเดิมอาจมีแค่เปลี่ยนชื่อเป็นพี่พี่ชาวะไม่ใช่พีพีสเปซละเอ้ยไม่ใช่เปรมสเปซละ ใช่
ไปละ รีบไปกินข้าวด้วย
โอเคครับพี่
บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน
บายไปเจอกัน
thank you หลายวันนี้
อืม มา
ตบมือให้
<laughs> ไปแล้วกินข้าวด้วย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับทุกคน อยู่คนเดียวแหละ ก็ จริงๆไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่แบบ อยากมาขอบคุณทุกคนเฉยๆแล้วก็อยากมาบอกให้รู้ว่าแบบ ได้แบบสร้าง account ใหม่ขึ้นมา ใช่ ผมเห็นบางคนแบบ เครียดเรื่องผมอะจริงๆไม่ต้องเครียดนะจริงๆตอนนี้ผมแบบ โอเค โอเคแล้ว สบายมากแล้วนี้ ครับผม โล่งใจแล้ววันนี้โล่งใจ <laughs> ตอนนี้โล่งใจแล้วครับ งั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ พออยู่คนเดียวแล้วพูดแปลกๆพูดไม่ค่อย เหมือนพูดกับตัวเองอะรู้สึกแปลกๆ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวช่วงนี้ก็ ว่างว่างเยอะแหละเดี๋ยวจะมา ไลฟ์สด บ่อยๆนะครับ ยังหัวร้อนไม่หัวร้อนแล้วครับผม เดี๋ยวโดนหัวให้ ขอบคุณทุกคนนะครับ เป็นเด็กเป็นนิ่งไปหมดเลยโอ้ยงง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปจริงๆล่ะขอบคุณนะครับ